การทดลอง 1 ทำท่อโดยใช้หลอดเป็นรูปตัวยู 2 เจาะรูก้นแก้วให้พอดีกับหลอด 3 นำยางรัดที่ตัวหลอด 4 นำหลอดไปใส่ในรูก้นแก้ว 5 นำปืนกาวมาหยอดบริเวณก้นแก้ว ขั้นตอนการทดลอง 1. เติมน้ำลงในแก้วให้สูงกว่าปากหลอดด้านใน 2. น้ำจะไหลออกไปเรื่อยๆ จนระดับน้ำในแก้วลดลงมาถึงปลายหลอดด้านใน ตัวแปรต้น ระดับน้ำที่ใส่ในแก้ว ตัวแปรตาม การเกิดไซฟอน เกิดหรือไม่เกิด ตัวแปรควบคุม ระดับปลายท่อด้านนอกต้องต่ำกว่าก้นแก้วเสมอ ประเภทแก้ว ใช้แก้วชนิดเดียวกันตลอดการทดลอง การซีลรอยต่อ อุดกาวให้แน่นทุกครั้ง ไม่ให้รั่ว กระบวนการ STEAM แก้วคนโลภ ผลการทดลอง แก้วคนโลภ สรุปผลการทดลอง แก้วคนโลภ